หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าการที่เราจะสร้างตัวตนจำเป็นต้องทำแบบนี้หรือเปล่า ก็จะบอกว่าไม่จำเป็นค่ะ ที่มีเลือกที่จะทำแนวเนี้ย ก็เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดเป็นประโยชน์จากที่ตัวเองเป็นคนที่คิดลบมาก จนได้มาเรียนรู้เรื่องนี้แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเรามีความสุขกว่าแต่ก่อนมาก ก็เลยอยากที่จะแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ ถ้าใครที่ได้ไปทำตามแล้วมีชีวิตที่ happy คือมีวิธีคิดที่ส่งเสริมให้ตัวเองก้าวหน้ามากขึ้น มีก็ดีใจมาก อยากให้ประโยชน์กับคนดูอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่มีคิด ส่วนใครที่อยากสร้างตัวตนเลือกเรื่องที่เราถนัดได้เลยค่ะ อาจจะถนัดเรื่องของการดูแลผิวทำอาหาร วาดรูป ถนัดอะไรก็ได้ที่เป็นงานอดิเรกหรืออะไรที่เราชอบ เราคิดว่าความรู้หรือสิ่งที่เรามีมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็ทำได้หมดค่ะ เป็นตัวเองได้เลยค่ะ อะไรก็ได้ที่ตัวเองทำแล้ว happy เราก็จะทำได้นาน เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนจะมีคนที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตาม อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราเอาออกมาแชร์เป็นเรื่องธรรมดาเลยไม่กล้าแชร์นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ในสิ่งที่เรารู้ถูกไหมอย่าดูถูกตัวเองว่าตัวเองไม่มีอะไรดี ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ขอแค่เราดึงออกมาทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ เราก็จะพัฒนาคอนเทนต์ที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นได้เองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ